เขานะคะจะทักมาหาคุณอีกไหมเมื่อไหร่นะคะเขาจะทักมาหาคุณอีกไหมเมื่อไหร่ อาจจะเป็นคนคุยเนาะคนคุยคนที่แบบว่า เพิ่งรู้จักหรือว่าอาจจะคุยกันจีบๆกัน แล้วก็อาจจะห่างๆหายๆไปนะคะ ไปดูกันว่าเขาเนี่ยจะทักมาหาคุณอีกไหมแล้วประมาณเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวหญิงจะหยิบไพ่มา10ใบนะคะสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาเรื่องส่วนตัวเนี่ยก็กดลิงก์ด้านใต้โปรไฟล์ได้นะคะ 5 6 7 8 9 10 10 แล้วนะ โอเคเราไปดูกันนะคะว่าเขาจะทักหาคุณอีกไหมเมื่อไหร่ ใบที่1นะคะเป็น The Moon นะคะใบที่2เป็น6เหรียญ3ไม้เท้า The Sun นะคะ5เหรียญนะคะ Temperance นะคะ Queen of Swords นะคะ Lovers นะคะ Lover อยู่ตำแหน่งที่7นะคะ แล้วก็เป็น Knight of Laurel แล้วก็9ไม้เท้านะคะ ทักมาแน่นอนนะคะ ต่อให้คุณแบบทะเลาะกันบ้านแตกนะคะ หรือว่าแบบคุณห่างหายเลิกลากันไป ไม่น่าจะต่อกันติดแล้วอะไรอารมณ์ประมาณนั้นก็ตามนะคะ แต่ก็จะกลับมาทักหาคุณอีกนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่า มันยังทำใจไม่ได้ move on ไม่ได้ไปไม่ได้ แล้วคุณคือความสุขของเขาหรือนะคะ กิริยาหรือว่าอะไรบางอย่างของคุณนะคะ ไปสะกิดเขานะให้เขาคิดถึงคุณแล้วก็อยากจะกลับมาหาหรือกลับมาติดต่อกลับมาคบมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถามว่าเมื่อไหร่นะคะ ที่เขาจะติดต่อมาหญิงจะบอกเลยนะว่า เดือนนี้แหละ เดือนสิงหานี้เลยนะคะ ภายใน1เดือนนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาหาอีก แล้วก็ สำหรับบางคู่บางคนนะคะ อาจจะได้เจอกันเลยนะเขาอาจจะบินลัดฟ้ามาหาคุณก็ได้นะคะสำหรับใครที่เป็นรักทางไกลนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่อยู่ใกล้กันนะคะ หรือว่าอาจจะแบบห่างกันเกินไปเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเขาจะติดต่อมาหาคุณอีกเขาจะทักมานะคะ แต่ว่ามาเจอกันก็เด่นนะ เดี๋ยวทีนี้นะคะ หญิงจะเปิดไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะว่าไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรอีกนะคะ ไปดูซิ Coffin อ๋อจะอาจจะเป็นแฟนเก่านะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะ Mirror นะคะ ความทรงจำแหละ มันจะย้ำเตือนให้เขาแบบ จะต้องทักมาอีกเป็น karmic relationship นะ อาจจะเป็นแนวรักๆเลิกๆก็ได้นะคะ แล้วก็เป็น engagement ring นะคะ ก็คือเป็นไพ่ที่แบบกลับมาครั้งนี้เขาอาจจะชัดเจนกับความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันแบบถูกต้องทำให้ทุกอย่างมันไม่ต้อง toxic อีกต่อไปนะคะ ก็ลองให้โอกาสเขาดูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะอยู่ในลัคนาราศี Scorpio นะคะ ราศีพิจิก ราศีสิงห์ ราศีตุลแล้วก็ราศีเมถุนนะคะ มีพิจิก สิงห์ตุลแล้วก็ราศีเมถุนนะคะ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นก็ได้นะคะ โอเคสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์มาได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็กดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณจริงๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ